อย่างหนึ่งนะคะที่เราไม่ควรลืมคือเป้าหมายของเราที่เราตั้งเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็ก เป้าหมายใหญ่ หรือสิ่งที่เราวางแผนเอาไว้ค่ะ เพราะการวางแผนจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับตัวเราและสำหรับคนอื่นหรือคนรอบข้างเราด้วย เพราะการวางแผนหมายถึงสิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึง หรือเป้าหมายก็เช่นเดียวกันค่ะ มันคือสิ่งที่เราจะต้องไปให้ถึงอยู่แล้ว ถ้าสมมติเราวางแผนเอาไว้แล้ว เรามีเป้าหมายแล้ว แต่เป้าหมายนั้น หรือสิ่งที่เราวางแผนนั้นไปไม่ถึงก็ไม่ใช่ว่าจะไม่ถึงนะคะ อาจจะถึงแต่ช้าหน่อย อาจจะถึงแต่ช้ากว่าคนอื่นหน่อย อาจจะถึงแต่น้อยกว่าคนอื่นหน่อย อาจจะถึงเป้าหมายแต่น้อยกว่าคนอื่นหน่อย แต่ผลสุดท้ายแล้วนะคะ เราก็ไปถึงเป้าหมายอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายเล็ก เป้าหมายใหญ่ สิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราต้องทำ สิ่งที่เราจะต้องเดิน สิ่งที่เราจะต้องมุ่งหน้าไปให้ถึงความฝันที่เราตั้งเอาไว้ค่ะ ใครที่ฟังคลิปนี้อยู่นะคะ ยายดาเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนค่ะ